สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงรายปีให้กับเพื่อนๆที่เกิดปีขาลนะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมแบบกว้างๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าจะรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปอิน อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะจ๊ะ มาถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการงานของเพื่อนๆกันก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่าการงานของเพื่อนๆปีขาลนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีความเคลื่อนไหวมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรต้องระมัดระวังหรือเปล่านะคะ มาเลยจ้ะ การงานใบแรกนะคะเป็นสี่เหรียญนะ ตามมาด้วยสิบดาบ โอ้ยเราไม่อยากให้ใบนี้ออกมาเลย ตามมาด้วยเดอะสตาร์นะคะ อ่าโอเค อ่ะหนึ่งถ้วย โอเค อ่ะ และตามมาด้วยควีนถือไม้เท้า โอเค เก็ตแล้ว อ่ะสิบดาบ เธออยากจะออกมาก็ออก อ่ะ โอเค ในเรื่องของการงานของเพื่อนๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นปีที่คุณจะแบบว่าพลิกฟื้นนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบว่าปีที่แล้วอ่ะคุณอาจจะเคยแบบเจ็บหนักเนอะในเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการต้องแบบว่าออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะคะในปีที่แล้วเนอะหรือว่าอาจจะมีความผิดหวังเสียใจนะคะในเรื่องงานของคุณก็ตามนะ ในปีนี้นะคะคุณ สถานการณ์ของคุณน่ะมันจะพลิกฟื้นแล้วนะ เพราะว่าเดอะสตาร์มันมานะคะ ตัวคุณจะได้รับการเยียวยา ได้รับการชดเชยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณเคยสูญเสียไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าคุณแบบ ปีที่แล้วแบบเจ็บหนักเนอะอาจจะแบบว่า เอ่อ เรื่องงานของคุณอาจจะแบบมีปัญหานะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าผลงานของคุณแบบมันมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเนอะที่แบบ เอ่อผิดหวังเสียใจกันไปนะคะ เจ็บเป็นสิบดาบนะ ก็ขอให้คุณนะคะ เก็บเรื่องราวเหล่านั้นนะ ไว้เป็นบทเรียนนะคะ เพราะว่าปีนี้นะจ๊ะ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ มันกำลังจะมาแล้วนะ หนึ่งถ้วยของคุณมันมาแล้ว แต่ว่าคุณจะต้องแบบว่าเหมือนกับ ต้องเลิกเศร้าเลิกผิดหวังเลิกเสียใจ อย่าไปยึดติดกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีที่มันจบไปแล้วก็ทิ้งมันไว้ในปีเก่านะคะ ไม่ต้องเอามันมาในปีนี้นะ คุณก็ปีนี้นะคะ มันจะเป็นปีของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อืม สถานการณ์นะคะ มันจะเปลี่ยนนะ จาก เอ่อ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ เออ ที่มันเคยผิดหวังเสียใจนะ ปีนี้ตัวคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ด้วยนะว่างานของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ งานที่แบบสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณ งานของคุณอาจจะแบบว่าได้เผยแพร่ออกสู่สาธารณชน อาจจะมีความโดดเด่นนะคะ เป็นคนเด่นคนดังนะคะ อ่า อาจจะแบบว่า เป็นบุคคลที่ มีอิทธิพล อ่า เป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ อะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยนะจ๊ะ ดารานักร้องศิลปิน อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะ หรือว่าผลงานของคุณนะคะ ในปีนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายอะ งาน งานที่มันแบบ มันเป็นงานชิ้นโบแดงของคุณเลยนะ แล้วถ้าคุณทำได้สำเร็จนะ จะบอกเลยว่ามันปังมากนะคะ งานชิ้นนี้มันจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ ในปีนี้นะ เรื่องงานของคุณนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบ มันยัง อย่างที่บอกแหละ มันยังมีความยึดติดอะ กับ ความเสียใจหรือว่าอะไรก็ตามนะ ในเรื่องการงานของคุณที่บางทีมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังอะค่ะ ก็ช่างมันเนาะ ปล่อยมันไป เพราะว่า เอ่อ คนเรามันต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วแหละ ถ้าคุณไปยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ มันก็คงจะไม่ก้าวหน้าไปไหนเนาะ ฉะนั้นนะคะ สะบัดบ๊อบสวยๆนะคะ แล้วก็ move on นะคะ ไปต่อนะ ไม่ว่าใครจะเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หรือว่าอาจจะเคยถูกแทงข้างหลังอะไรมาก่อนหน้านี้เนาะ ก็ปล่อยมันไปนะคะ เราไป เอ่อ ทำงานชิ้นใหม่ๆ เป็นงานชิ้นสำคัญของเราในปีนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่เป็นควีนถือไม้เท้าอ่ะ เป็นคนที่มีความคิด มีไอเดีย เป็นคนที่ มีความ create เนาะ อยู่ในตัวคุณนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ มีความรับผิดชอบในการทำงาน และเราเชื่อว่าด้วยความที่คุณนะเป็นคนที่ เอ่อ มีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์อยู่ตลอดอะ ผลงานของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่คุณ ทุ่มเทแล้วก็ทำให้กับมันในปีนี้นะ จะเป็นผลงานที่สร้างชื่อของคุณให้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ เนี่ยดูแล้วว่าเราถึงบอกว่าคุณนะมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเด่นคนดังอะ เพราะว่าเนี่ยควีนไม้เท้าเขาเป็นคนที่แบบมีไอเดีย ไอเดียกระฉูด ไอเดียบรรเจิด คุณอาจจะแบบ อยู่ดีก็แบบนึกอยากจะทำคอนเทนต์อะไรที่มันแปลกแหวกแนวนะคะ อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบ เรียกยอดวิว เรียกยอดไลค์ให้คุณอย่างมากถล่มทลายเลยก็ได้นะจ๊ะในปีนี้นะ แต่ถ้าใครที่เป็นในเรื่องของแบบทำงานประจำนะคะ ก็นั่นแหละผลงานของคุณนะคะ มันจะมีแบบความคิดที่มันแบบเอ่อแปลกแหวกแนวนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจอ่ะ แล้วหัวหน้าคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานของคุณอ่ะ เขาก็ต้องยอมรับในฝีมือแล้วก็ความสามารถของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในปีนี้นะ อ่ะ แล้วถ้าใครที่รองานใหม่นะคะ ถ้าสำหรับท่านที่แบบ ผิดหวังเสียใจจากงานเก่านะคะ ไปต่อไม่ไหวแล้วนะ อยากจะหางานใหม่นะคะ มีโอกาสอยู่นะคะ งานใหม่ๆนะ จะเข้ามานะคะ ให้คุณรอจังหวะดูเนาะ อาจจะมีคนมาแนะนำงานใหม่ๆให้กับคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในการที่จะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ ในปีนี้นะ ก็ขอให้คุณเนี่ยเยียวยาจิตใจของตัวเองขึ้นมานะคะ เลิกทุกข์เลิกเศร้านะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆอ่ะมันกำลังจะมาแล้วนะในปีนี้นะคะ ใจเย็นๆนะ ไปต่อค่ะ เราไปดูในเรื่องของการเงินเนาะ เงินเงินทองทองสิ การเงินของเพื่อนๆในปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การเงิน เป็น คิงดาบ อืม ควีนไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว แสดงว่าคุณเป็นคนเก่งจริงๆ เป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานคนหนึ่งเลยแหละ หกดาบนะคะ ห้าดาบ และหนึ่งดาบ ไพ่เหรียญไม่ได้ขึ้นมานะคะ แต่เราเชื่อว่าด้วยความเก่งของคุณนะคะ มันจะนำพามาซึ่งความก้าวหน้าความมั่นคงของการงานการเงินของคุณเนี่ยแหละ ถ้างานของคุณมันก้าวหน้าใช่ไหมคะ การเงินมันก็มาแน่นอนเนาะ แล้วก็มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในปีนี้นะ งานที่ได้รับมอบหมายของคุณเนี่ยแหละ มันจะทำเงินให้กับคุณนะ ในปีนี้ แต่มันอาจจะต้องหนักต้องเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าบางทีนะคะ มันอาจจะมีการที่คุณแบบเหมือนคิดอะ มีความคิดอยากจะวางแผน อยากจะลงทุน อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่ะ สักอย่างหนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีงานประจำของคุณทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคุณอาจจะอยากจะหาอาชีพเสริม หรือว่าอยากจะหารายได้เสริม ก็เป็นไปได้ด้วยนะในปีนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ลองมองดูนะคะ โอกาสนะ มันจะมีเข้ามานะคะ ในปีนี้นะ ตัวคุณนะคะ อาจจะวางแผนมานานแล้วแหละ ที่อยากจะทำอยากจะลงทุนทำอะไรบางอย่างอะ่ะ เออ แล้วก็ในปีนี้มันจะมี มันจะมีจังหวะเวลา ซึ่งคุณนะได้ทำการศึกษาเก็บข้อมูลมานานพอสมควรแล้วแหละ มันจะมีการแบบว่า เอ่อ ถ้าสิ่งที่คุณจะทำอะ ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบ เออ มันซ้ำกับคนอื่นเยอะแล้วอะ คุณก็จะเป็นคนที่แบบมีไอเดียอะไรใหม่ๆอะ ต่อให้จะขายสินค้าที่มันซ้ำกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าวิธีการขายของคุณหรือว่า เอ่อ โปรโมชั่นของคุณน่ะ มันก็อาจจะแปลกแหวกแนวไง แล้วก็ทำให้คนแบบสนใจนะคะ แล้วก็ซื้อสินค้าของคุณเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบทำงานประจำอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้แบบว่าอยากจะหาอาชีพเสริมหรืออะไรนะคะ ในปีนี้เนาะเรื่องเงินเงินของคุณนะคะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์แหละว่ามันอาจจะ มี เอ่อ บางสิ่งบางอย่างอะที่มันอาจจะแบบ ไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง ไม่เป็นอย่างที่คุณตั้งใจไว้สักเท่าไหร่เนาะ มันอาจจะต้องเป็นการแบบว่า อืม รอดูนะคะ รอดูท่าทีไปก่อนเนาะ แล้วก็ แต่ดูแล้วอะ มันน่าจะต้องเป็นอะไรที่ตัวคุณ น่าจะอยากทำอะไรเพิ่มเติมจริงๆแหละในปีนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีการไปลงทุนลงหุ้นอะไรกับหุ้นส่วนของคุณนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของอ่าการมีปากเสียง การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะคะ ในเรื่องของความคิดนะคะ เอ่อ ทัศนคตินะคะ ความคิดเห็นอะไรต่างๆเนาะ ที่มันอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ เพราะว่าบางที เอ่อ หลายคนมันก็หลายความเนาะ ลงหุ้นลงทุนร่วมกับคนอื่นนะคะ มันก็ต้อง มีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดานะคะ ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดด้วยนะในปีนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า สิ่งที่คุณคิดจะทำหรือว่าคุณทำไปแล้วนะในปีนี้ ถ้าเกิดว่ามันแบบ ดูลู่ทางแล้วอะ มัน ไปต่อไม่ได้ หรือว่ามันไม่ work นะคะ ขอให้คุณแบบ เอ่อ อย่าไปเสียดายมันนะ ถ้ามันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องแบบตัดใจนะคะ หันหลังกลับอะมันก็คงจะต้องแบบปล่อยมันไปนะ ต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้มันยืดเยื้อ เอ่อ คาราคาซังเนอะ บางทีมันอาจจะ เจ็บหนักได้นะ แต่ดูแล้วอะคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีสายตาที่เฉียบแหลมเฉียบคมแหละ และเป็นคนที่มองการไกลนะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรก็ตามอะ เราเชื่อว่าคุณสามารถที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้แหละ ถ้าสิ่งสิ่งไหนที่มันไม่ work อะ เราเชื่อว่าคุณจะถอย แต่ถ้าสิ่งสิ่งไหนที่มัน ลุยแล้วดูแล้วมันมีแนวโน้มมันจะสำเร็จอะ เราเชื่อว่าคุณจะลุยมันอย่างเต็มที่เลยนะ อ่ะ อุปสรรคปัญหาอะไรจะเข้ามานะคะ ก็ไม่หวั่นไม่กลัวเนาะ เหมือนว่าปีนี้คุณพร้อมแล้วแหละ ที่จะทำอะ เออ เหมือนกับว่ามันก็จะเป็นการแบบได้ต่อยอด นำเงินของคุณที่มีอยู่เนาะไปต่อยอดโดยการเอาไปทำธุรกิจอะไรให้มันงอกเงยมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปต่อค่ะ เราไปดูในเรื่องความรักกันนะ มาดูเรื่องความรักนะคะ เป็นแบบภาพโดยรวมนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ ในปีนี้ จะเป็นอย่างไร หนึ่งดาบนะคะ เด็กถ้วย อืม อาจจะมีเด็กเข้ามาจีบหรือเปล่า ปีนี้ อัศวินดาบนะคะ จัดเมนต์ และสี่ดาบนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ ของเพื่อนๆในปีนี้นะ ถ้าใครที่เป็นคนโสดอยู่นะคะ มีนะคะ มีคนเข้ามาจีบคุณนะ อาจจะเข้ามา แบบว่าจู่โจมเข้ามาหาคุณเลยก็ได้นะในปีนี้ เพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาอาจจะค่อนข้างแบบ รู้สึกถูกตาต้องใจ ถูกชะตากับคุณ เป็นพิเศษเลยอะ พอเขาพบเจอคุณนะ ก็รู้สึกแบบว่าอยากจะจีบคุณมากเลยอะ แล้วเขาอาจจะรุกคุณหนักมากเลยนะ มาแบบจู่โจมเลยนะคะ แล้วคนที่เข้ามาอาจจะเป็นแบบ ธาตุลมก็ได้นะเนี่ย มิถุนตุลกุมเนาะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาจีบคุณแบบว่า เออค่อนข้างแบบ ตามตื้อคุณเลยแหละ เออ แต่ทีเนี้ยนะคะ ในบางท่านเนอะ คุณอาจจะเคย มีปัญหาผิดหวังเสียใจอะไรกับความรักมาก่อน คุณอาจจะแบบ เหมือน เหมือนยังไม่ค่อยพร้อมกับความรักสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาจีบคุณในปีนี้ เหมือนว่าคุณก็ไม่ได้ว่าจะแบบ เอ่อ ไป ไปปิดกั้นอะไรนะ เหมือนคุณก็จะพยายามเปิดใจนะ แต่ว่าคุณอาจจะแบบว่าให้มัน ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า เหมือนคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์มัน มันไปเร็วมากอะนะคะ อยากให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆ เพราะว่าตัวคุณเองก็อยากจะตรวจสอบ อยากจะดูให้แน่ใจก่อนเหมือนกันว่าคนที่เข้ามาเขาเป็นคนแบบไหนเนาะ อาจจะมีการแบบว่าต้องเช็คโปรไฟล์ เช็คประวัติกันก่อนด้วยนะ ว่าคนที่เข้ามาเขา โสดจริงหรือเปล่า เขามีใครเข้ามา เขามีใครของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในด้านของคนมีคู่เนี่ยนะ ดูแล้วนะคะในปีนี้นะ คนมีคู่ความสัมพันธ์คุณก่อนหน้านี้ มันอาจจะ มีการแบบพักเบรกกันไปในความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เนาะ อาจจะมีการหยุดนิ่งนะคะ ไม่ได้พบไม่ได้เจอ ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แล้วก็ มาในปีนี้นะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์นะ ว่าใครคนนั้นนะคะ คนที่เขาเคยมีปัญหา อาจจะเคย ทะเลาะ อาจจะเคยขัดใจกัน อาจจะเคยไม่เข้าใจอะไรกันมาก่อนหน้านี้ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องเบรกกันไป หยุดกันไปอะ เหมือนว่าคนคนนั้นเขาจะ โผล่กลับเข้ามาในปีนี้นะ โผล่กลับเข้ามาแบบว่า <laughs> เหมือนแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนผีหลอกอะ หายไปนานแล้ว นิ่งเงียบไปนานแล้ว บางคนอาจจะเงียบหายกันไป แบบ มีแบบ สี่เดือนไปแล้วอ่ะอาจจะแบบเงียบกันไปนานแล้วเนอะหนึ่งเดือนสี่เดือนเนี่ยที่แบบไม่ได้คุยกันเนี่ยจนคุณคิดว่าแบบเฮ้ย หายไปแล้วออกไปจากชีวิตแล้วอยู่ดีนะคะเขาโผล่กลับเข้ามานะ เหมือนผีหลอกจริงๆที่บอกว่าเหมือนผีหลอกเพราะว่ามันเป็น judgment ด้วยอะ judgment มันคือแบบ ปลุกความสัมพันธ์ที่มันเคยตายไปแล้วให้มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเออนั่นแหละเหมือนแบบผีหลอกจริงๆนะอยู่ดีเขาก็จะโผล่กลับเข้ามา เขาจะโผล่กลับเข้ามามาขอโอกาสคุณน่ะ มาแบบ จู่โจมเข้ามานะแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้มาแบบว่าเอ่อรุนแรงอะไรใส่คุณนะเหมือนเขาจะมาแบบน่ารักน่ารักเหมือนเขาอาจจะแบบรู้ตัวแล้วแหละว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ เอ่อใจร้อนเกินไปอาจจะพูดจาอะไรตรงเกินไปไม่รักษาน้ำใจคุณแล้วก็ในปีนี้นะเขาอาจจะมาขอโอกาสอะไรคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ เหมือนแบบว่าอยากจะมาคุยอยากจะมาเคลียร์แหละแล้วก็บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของการอยากจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์เนาะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะคะใครคนนั้นเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้นะทำให้มันต้องแบบนิ่งเงียบกันไปอะในปีนี้เหมือน คนคนนี้เขาจะโผล่กลับเข้ามาแล้วเขาจะมีความชัดเจนให้กับคุณมากยิ่งขึ้นนะ เออแล้วก็ในช่วงที่คุณสองคนแบบไม่ได้คุยกันไม่ได้พบเจอกันมันก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบไปตามสืบตามส่องเรื่องราวของอีกฝ่ายกันนะเนาะเหมือนอยากรู้นะคะความเป็นไปของอีกฝั่งหนึ่งนะ โอเคอะสถานการณ์ความรักนะคะเป็นประมาณนั้น ขอไพ่ Romance Angel แนะนำเพิ่มเติมหน่อยค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม Retreat นะคะ อาจจะต้องมีการแบบว่าเนี่ย มาคุยมาเคลียร์แหละมาปรับความเข้าใจอะไรกันมาอีกครั้งหนึ่ง Love yourself first นะคะให้รักตัวเองก่อนเนอะพื้นฐานนะคะของความรักอะเนาะให้คุณแบบรักตัวเองก่อนทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขนะแล้วก็ heart to heart conversation นะคะให้คุณทั้งคู่อะก็ลองเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังโสดอยู่อะก็ให้คุณแบบลองเปิดใจเนาะยอมเปิดใจดูคนใหม่ๆของคุณดูก่อนนะเขาเข้ามานะคะบางทีแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ชอบหรืออะไรแบบอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆนะก็ขอให้คุณแบบ ก็ค่อยๆลองเรียนรู้กันไปก่อนค่อยๆซึมซับนะคะ ความรู้สึกกันไปก่อนเนาะดูๆกันไปแต่ถ้าใครที่แบบ มีปัญหากันแล้วก็กลับมาเคลียร์กันในปีนี้ก็ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็คุยกันดีๆนะจ๊ะเคลียร์กันดีๆนะ อย่าแบบว่าอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าพูดเอ่ออะไรที่มันแบบรุนแรงไม่รักษาน้ำใจกันนะคะ ขอไพ่ Magical Time ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆหน่อยค่ะ Nature นะคะ อ่ะบางทีเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบตามธรรมชาติบ้างเนาะ ก็อย่าไปแบบว่า ซีเรียสนะคะ อะไรเกินไปนะ ปล่อยให้มันแบบสบายๆเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น Reconciliation น่ะ เห็นไหมเนี่ย คนเก่าๆ คนในอดีตของคุณนะจ๊ะ เนี่ยจะโผล่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> เพราะเหมือนแบบว่าเขาคุณกับเขานิ่งเงียบกันไป เหมือนก็ไปทบทวนหัวใจตัวเองกันมาแล้วแหละเนาะ เออ แล้วก็อยากจะกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละ คนเก่าๆ คนในอดีตนะ Sanctuary นะคะ เอ่อ ก็เป็นในเรื่องของการที่แบบให้คุณนะคะ ก็ลองอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็ทบทวนตัวเองเนี่ยแหละ ไอ้สี่ดาบของคุณเนี่ย คุณน่ะ น่าจะผ่านช่วงที่แบบได้ทบทวน ได้พิจารณา ได้วิเคราะห์ในเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็การที่คุณอยู่กับตัวเองนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณแบบได้รู้หัวใจของตัวเองเนาะ ได้รู้ความรู้สึกของตัวคุณเองอะที่มันอยู่ภายในใจอะว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณต้องการ คนรักคนไหนที่คุณต้องการเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเค พลังงานนะคะของเพื่อนๆนะคะ ในปีนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ แบบกว้างๆนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ